โบสถ์เก่านะคะ ที่วัดบ้านน้ำฉ่าค่ะ เป็นร่องรอยนะคะ ตั้งแต่ยุคสมัยทวารวดี และยุคที่ขอมเรืองอำนาจค่ะ ซึ่งเราจะได้เห็นทับหลัง ปรากฏอยู่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นทับหลังนะคะ นารายณ์กวนเกษียรสมุทร นารายณ์ทรงสุวรรณทรงสุบรรณ พิกัดอำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ